สวัสดีครับ อุ้ย แต่ได้ว่าหายไปนานเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ได้อะไรดีอ่ะ อ๋อ วันนี้เล่นเด็กเป็นเด็กแล้วกัน เล่นเป็นเด็กน้อย ไปหา แบ็คบอย บอยฟิน กระเป๋าทำไมหยิบไม่ได้นะ แต่งตัวแต่งตัว เอ้า เป็นไรอะ ไอชุดนั่นอยู่ไหนวะ ชุดโคตวยอ่ะ เฮ้ย มันชุดมันเยอะกว่าเดิมไหม อ๋อ นี่ไงโคนัน โคนันบอยมาแล้ว อันนี้มันปากนี่หว่า อย่าเอาไอ้เหี้ย แว่นตาดิ แว่นตาใสๆ โคนันมันใส่แว่นประมาณไหนวะ เออ อันนี้ดูดีกว่าเยอะนะ โบเหรอ ไอ้โบมันต้องติดที่ เราติดอยู่แล้วนี่ โคนัน โคนันไม่ใส่หมวกนะ เอ้ย เอาออกยังไงวะ ชิบหายแล้ว อ๋อ เรากดอย่างนี้ ทีนี้มันจะเดินตามเราใช่ไหม แล้วเราโบกมือบ๊ายบายนี่มันจะไปให้เราไหม เฮ้ย เธออยู่บ้านเลยเหรอ โอเค บ๊ายบายนะ เราไปท่องโลกกว้างก่อน หลังจากที่ไม่เล่นมานานมันมีแบบใหม่อะไรไหมวะเนี่ย อะไรมาใหม่ไหม ไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ก็นะ สถานพฤติกรรม เฮ้ย สระน้ำ ไม่มี ทำไมผมดูคนอื่นแล้วมันมีไอ้นั่นวะ มีสวนสนุกอ่ะ มันต้องใส่รหัสโค้ดเนมใช่ไหม ของผมใส่ไม่ได้ไง ไม่รู้ใส่ยังไงนะครับ ใส่ไม่เป็นเลย เอ้ย จุ๊บ หลบสวย โคนันมาโรงเรียนหน่อย โคนัน โคนันคงตวย รถพอ แค่คำว่ารถผอก็เร้าใจแล้ว อืม โรงเรียนยังไม่เปิดมั้งเนี่ย ห้องน้ำนี่ เอ้ย ทำไม ทำไมค้นไป เอ้ย มันแว่นอะไรวะเนี่ย โคนันมันไม่น่าใส่แว่นอย่างนี้นะ ไม่ใช่แล้วค่ะ ยิง ไปเที่ยวสวนสนุกดีกว่าเร็ว คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่เราทำเหมือนเดิมเปียบเลย เออ กระตุกกระตุกแหลกมากเลยอะ พี่เที่ยวคนเดียวได้ พี่ไม่เหงา เพราะว่าพี่สายเดี่ยวแล้ว เอาล่ะ เอามันอยู่ไหน เอา เอามันนั่งไม่ได้เหรอวะเนี่ย เอานั่งได้อยู่ เอานั่ง เอา ทำไมมันนั่งด้านล่างไม่ได้วะ เอาก็ได้อยู่อะไรวะ เมื่อกี้นี่อะไรวะ มึงหลอกกูไอ้เวร คันจัง มาดิครับ มาดิครับ มาแล้วครับ แอคเหรอไอ้พวกหมี แสดงให้มันสนุกกว่านี้หน่อย ข้าเบื่อเจ้าแล้ว เอ้ยอะ กระโดดถีบหมี ซุปเปอร์คิก พิว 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 อะไร รังแกพี่เหรอน้อง มาแล้ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ไหนๆพวกมึงก็มาแล้ว ไปเล่นสนุกกับกู ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เผากูหาพ่อมึงอีก ไอ้หมีเวน เออ มึงเผากูลำควายเลย ไอ้เวน เอา หมี มานี่ มานี่ เอา อีกแมวเวน มึงเสือกควายเนี่ย ไอ้เหี้ย เอา อะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันยิงกูอ่ะ เอามันเล็งกูนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรให้ มึงบ้าเหรอครับ กูทำอะไรให้มึง หืม เป็นส้นตีนอะไรแมวเวน เออ มันยิงกูทำไมวะ คือกูไปยุ่งกับไอ้พวกนี้แล้วมันไม่ชอบใจอะไรอย่างงี้เหรอ อะไรวะ งงเลย ไอหมีเวนเอ้ยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก เอาเธอก็อยู่อย่างนี้ตลอดเลยแหละคะ เธอจะไม่ไปไหนเหรอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ เฮ้ยทำไมกูติดไฟได้ เอาไม่เราไม่มาด้วยกันจริงเหรอ ปะ โอ้เจ๊ต้องให้ต้องให้ตวมต้องให้ตาม ต้องให้ทวงต้องให้ตามเสมอเลยนะ มาเร็ว เล่นชิงช้ากันแล้ว ไอ้นี่ใช่ร้านอาหารไหม อ๋อไม่ใช่ เอาไปนั่งเล่นเฉยๆร้านอาหาร เฮ้ยมัน อันนั้นยังไงอ่ะ กับข้าวเครื่องเคียงทำไง โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยรถรถ เอ้ย อย่าร้องไห้สิ จะเป็นลูกผู้ชายนะ ลูกผู้ชายพันธุ์ดี โอ้ยเหี้ยเสียงดัง ลูกผู้ชาย เออ เออ ลูกผู้ชายติด ติด ติด ติดซากตึก อ้าวหายแล้ว ซากตึกจีนแดงมันหายเร็วจังอะ เฮ้ย เตะ เตะลูกที่เล่น เตะนี่เลย เตะเล่นเลย มา เอ้ย เตะไปไหน ทะลุหน้า ทะลุหลัง ไอ้ยะ เออ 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 เตะเข้าไป ปัวปัว เอ้ย เฮ้ย ปิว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  ปิว ปิว เธอไม่เตะกับฉันหรอ เธอจะไม่เตะจริงเหรอคะ ไหนเธอลองเตะสิ มึง เอ้ย เธอลองเตะสิ มานี่ มานี่เลย เตะอยู่นี่เลย เออเหี้ยอะไรเนี่ย เธอบังฉัน มึงก็จะวิ่งอ้อมกูดิ เตะฟุตบอล เตะ แล้วก็เตะ เออ สวยอยู่ อะไรของกูเนี่ย เราต้องดูไกลๆ เพราะเราสังเกตเห็นไม่ได้ ในความเป็นจริงนี้ อุ๊ย ฉี่ ฉันฉี่เป็นน้ำ ฉันฉี่เป็นน้ำแรงมาก เห็นไหมเธอ สัตว์ ขึ้นมาอีกหน่อย นี่ พลังแห่งการฉี่ ฉี่พลังเพลิง มันเปลี่ยนสีได้วะ ไอ้แต่ก่อนนะทำไมต่อวะ ลืมแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำเหมือนเดิม น้ำมุดดิน นี่มันรุนแรงขึ้นไหม ดูดิ มันรุนแรงขึ้นกว่าเดิมอ่ะ การฉี่ โห อะไรวะเนี่ย ซากุระอิ โอ้โห เฮ้ยนะ มันโปรยปลายไปไหนอ่ะ โปรยไปไปที่ชอบที่ชอบ เออ ปัว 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 ไม่พอละ กูทำอะไรไม่รู้ปะ แค่นี้แหละนะครับนะ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ